สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับการ key ยาฉีดในโปรแกรม Centrix ให้นะครับ ก็คือจะอัปเดตวิธีการ key นะครับจากเดิมคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผม สอน key มานะครับผม อันแรกนะครับก็จะเป็นการ key ยาฉีดนะครับที่จะต้องผสมสารน้ำก่อนบริหารยานะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมสอนไปก็คือจะ key แยกกันใช่ไหมครับก็จะเป็นยาตัวหนึ่งแล้วก็สารน้ำอีกรายการหนึ่งนะครับผมซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะสอน key ใหม่นะครับแล้วก็ส่วนอันที่2นะครับจะเป็นการ key order for continue นะครับที่เราจะต้องเลือกเวลาในการบริหารยาด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่น ยาที่จะต้องให้ในวันนี้นะครับที่มันจะมีปุ่ม generate stat นะครับซึ่งในครั้งนี้เดี๋ยวผมจะสอนใหม่ก็คือว่าในปุ่ม generate stat นะครับเราจะไม่ใช้แล้วนะครับแต่เราจะทำยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผม เดี๋ยวมาที่ข้อแรกกันก่อนนะครับอันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างที่1นะครับซึ่งในตัวอย่างเนี้ยผมจะแสดงการทำนะครับแบบเดิมนะครับแล้วก็แบบใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูกันครับว่าผลที่ได้ออกมาเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับผมเดี๋ยวอันดับที่1เนี้ยผมจะทำแบบเดิมนะครับแล้วก็อันที่2ผมจะคีย์แบบใหม่ให้ดูนะครับ อันแรกนะครับก็จะเป็น Cef 3นะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็จะสอนว่าให้คีย์ Cef 3 2 กรัมนะครับแล้วก็อันนี้ ให้เป็น stat ก็ได้นะครับIV stat นะครับ แล้วก็กด save เสร็จแล้วนะครับเราก็จะคีย์สารน้ำเข้าไป แยกกันนะครับ อันนี้ก็ stat เหมือนกันนะครับมันจะได้ขึ้นเป็นตัวสีแดงนะครับผม คราวนี้นะครับแล้วก็อีกออเดอร์หนึ่งนะครับก็จะเป็น Losec นะครับซึ่งอันนี้คุณหมอสั่ง drip ด้วยนะครับผม อันนี้เราก็จะคีย์ ยาฉีดเข้าไปนะครับ Losec ยาฉีดก็จะเป็นอันนี้นะครับมีประสิทธิ์ก็ได้นะครับ คราวนี้นะครับก็จะเห็นว่า วิธีการคีย์ตัวยาเนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับแต่ว่าเวลาเราจะคีย์ให้มันเป็นยา drip เนี่ยครับเราจะต้องเปลี่ยน route ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเปลี่ยน route ให้มันเป็น IV drip นะครับ อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ drip 1 ชั่วโมงนะครับซึ่งอะไรที่เป็น drip ก็แล้วแต่นะครับเมื่อเราเลือกแล้วเนี่ยมันจะมีปุ่ม IV admixture ขึ้นมาให้นะครับตอนแรกเนี่ยมันจะไม่มีนะครับเดี๋ยวผมย้อนกลับไปให้ดูอีกทีหนึ่ง สมมุติว่าเป็นอย่างอื่นนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับพอเปลี่ยนวิธีใช้ที่ไม่ใช่ IV drip ปุ่ม IV admixture จะหายไปนะครับ เราจะต้องใส่เป็น IV drip นะครับ สมมติผมเลือกเป็นอันนี้แล้วกัน drip แค่1ชั่วโมงพอนะครับ เห็นไหมครับจะมีปุ่ม IV admixture ให้นะครับ อันนี้เราใส่ stat เหมือนเดิมก็ได้ คราวนี้ให้กดเปิดตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะ key สารน้ำเข้าไปในหน้านี้เลยนะครับ ซึ่งตัวยาหลักก็คือตัวยาที่เรา key ขึ้นมานะครับ ส่วนสารน้ำนะครับ จะให้ key เข้าไปในช่องนี้เลยนะครับ จะไม่ key แยกกัน อันนี้คือวิธีอัปเดตที่ถูกต้องนะครับผม ส่วนในช่อง compatible fluid นะครับ อันนี้จะเป็นแค่ฐานข้อมูลเฉยๆนะครับ ว่าเราได้บันทึกอะไรไว้นะครับ ว่าอย่างเช่นตัวเนี้ย Losec ฉีดนะครับ สามารถ drip กับอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ก็จะมีการลงข้อมูลเอาไว้ แต่ในช่องนี้ห้ามใส่อะไรเลยนะครับผม ให้เว้นช่องว่างไว้แบบนี้นะครับ แล้วเรามาใส่ในช่องนี้แทนนะครับ อย่างอันนี้ผมก็จะใส่ normal 0.9 แทนนะครับผม dosage ก็จะใส่เป็น 100 ml นะครับ ก็คือ1 bag แล้วก็อันนี้จำนวนนะครับ ก็คือ drip ยา 1 Y กับน้ำ1 bag แบบนี้นะครับ ให้เราคีย์อย่างนี้นะครับ แล้วกด save ได้เลย ก็จะเห็นว่า normal ก็จะเด้งอัตโนมัติขึ้นมานะครับผม แบบนี้นะครับ คราวนี้ผมกด save นะครับ เพื่อให้งานนี้วิ่งไปที่ห้องยาตามที่เราเรียนมาแล้วนะครับให้ผมขอไปไวๆเลยนะครับ มาที่ห้องยานะครับ อันนี้พอดีผมก๊อป HN มาไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยววางไปได้เลย เป็น OPD FA 7นะครับ ตัวนี้ กด allocate ครับ กด verify แล้วก็กด dispense ครับ คราวนี้ขั้นตอนต่อไปถ้าเกิดพยาบาลจะเอายาเนี้ยไปบริหารต่อนะครับ เขาก็จะต้องทำการเช็คอินถูกไหมครับ ก็จะเข้าสู่ตัวคนไข้อีกทีนึงนะครับ เป็นอายุรกรรมพรีเมียมนะครับ แล้วก็หาจาก HN นะอันนี้นะครับ สมมติว่ายาไปถึงคนไข้แล้วนะครับ พยาบาลก็จะต้องกดเช็คอินเฉพาะยาที่เขาจะบริหารให้คนไข้นะครับ เข้ามาที่ eMAR นะครับ eMAR เช็คอินคราวนี้ ก็จะเลือกเฉพาะยาที่จะบริหารให้คนไข้ณตอนนี้นะครับ ก็จะมี4รายการนะครับ มีเซปไตน้ำเกลือนะครับ Losec แล้วก็น้ำเกลือ drip อีกตัวหนึ่งกดเช็คอินได้เลยนะครับ คราวนี้เช็คอินเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับที่หน้า Today Dosage นะครับ สิ่งที่ต่างกันเลยนะครับ เห็นไหมนี่นะครับ จะเห็นว่าเมื่อกี้ผมคีย์เซปไตแยกกับน้ำเกลือใช่ไหมครับ มันจะขึ้นเป็น2 bubble อย่างนี้ทำให้เวลาพยาบาลบริหารยาเนี่ยเขาจะลำบากด้วยนะครับผมก็คือเขาจะต้องมากด 2 ปุ่ม แต่ถ้าสมมติว่าเราคีย์ในบล็อกเดียวกันนะครับ มันก็จะโชว์แบบนี้นะครับ ให้เราทำให้พยาบาลเนี่ยเขาทราบด้วยนะครับ ว่ายาตัวนี้จะต้อง drip กับน้ำเกลืออะไรนะครับ ที่เราใส่ไปให้ด้วยนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยก็จะ drip กับ normal back 100แบบนี้ แล้วเขาก็จะกดบริหารแค่ปุ่มเดียวนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการบริหารเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยในหัวข้อที่1นะครับ ที่ผมจะมาขออัปเดตการ key ยาฉีดที่มีสารน้ำด้วยนะครับ ให้ key แบบนี้ห้าม key แยกกันนะครับผม ครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูในอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างที่ 2 ก็คืออันนี้ผมจะแสดงวิธีการ key นะครับออเดอร์ยาในนะครับที่เป็นฝั่ง con ที่จะมีการระบุเวลามานะครับ แล้วก็หมอสั่ง with stat ด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยสมมติว่าเขาระบุให้ฉีดตอน 14 น ใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้มัน 6 โมงเย็นแล้วนะครับ แล้วก็หมอเนี่ยเขาจะสั่ง with stat ด้วยนะครับ เดิมทีนะครับผมบอกว่าถ้าจะ with stat นะครับ แล้วมันเลยเวลาที่จะบริหารมาแล้วเนี่ย เราจะต้องกดเปิด generate stat ใช่ไหมครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตการ key ให้ดูครับผม ก่อนอื่นนะครับมาที่ case IPD นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นฝั่ง continue นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผม key ได้เลยนะครับ อันตัวแรกนะครับจะเป็น Losec นะครับ อันนี้ก็ 40 มิลลิกรัม IV นะครับ แล้วก็เวลา key ยาฝั่ง con ที่เป็นยาฉีดนะครับ เราจะต้องระบุเวลาบริหารไปด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะดูได้จากตารางเวลาบริหารนะครับ ที่จะเป็นมาตรฐานของโรงพยาบาล อันนี้ผมใส่ให้เลยนะครับ เป็น 14 น แล้วก็ตอนนี้ 18 นาฬิกานะครับ แต่หมอจะให้ stat เดิมทีเนี่ยผมสอนให้ติ๊กตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วกด save จากนั้นนะครับ อีกอันนึงเดี๋ยวผมจะอัปเดต ผมจะ key แบบอัปเดตแบบใหม่ให้ดู Parcel นะครับ เลือกมาเหมือนเดิมครับ แล้วก็อันนี้วิธีใช้นะครับ ให้เป็น 14 นาฬิกาเหมือนกันนะครับ เดิมทีให้ติ๊กอันนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าอัปเดตแบบใหม่นะครับ ผมจะให้ใส่เลือกตรง Today Dosage อันนี้แทนนะครับผม เนี่ยครับ พอกดขึ้นมานะครับ มันจะมีเวลาขึ้นมาให้เลยนะครับว่า Today Dosage ก็คือโดสวันนี้เราจะให้ไหมนะครับ ถ้าเราให้นะครับ ให้เราติ๊กตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเอายาโดส 14 นเนี่ยมา stat ตอนนี้นะครับ ผลจะเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ผมกด save ได้เลย เนี่ยครับ ความแตกต่างของมันก็จะมีเท่านี้ครับ ก็คือว่าถ้าเรากด generate stat นะครับ เพื่อให้ออกโดสของวันนี้ด้วยเนี่ย มันก็จะทำการ generate stat โดยเด้งออเดอร์ไปฝั่ง one day แบบนี้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราเลือกแค่ today dosage นะครับ แล้วเลือกเวลา dosage ตรงนั้นเนี่ยที่เป็น 14 นนับขึ้นมา มันก็จะออกยาให้เราเหมือนกันนะครับผม แต่ว่ามันจะไม่เด้งเข้ามาฝั่ง one day ให้เราสับสนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราลองนึกว่ายาที่หมอสั่งมาเนี่ยมีสักประมาณเป็นยาเม็ดสัก 5-6 ตัวอย่างเงี้ยครับ ถ้าเรากด generate stat เมื่อไหร่นะครับ มันก็จะเด้งมาเป็น stat ในฝั่ง one day ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งจะทำให้หน้านี้มันจะเยอะมากและทำให้เราดูงงนะครับผม เพราะฉะนั้นให้เรากดเลือก today dosage แทนนะครับ แทนที่จะกด generate stat แบบนี้นะครับผม อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ